จิ้งจอกขาวสองหางทั้งสองที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์มาเต็มที่กำลังนับแก่นทองคำที่อยู่แทบเท้าอย่างมีความสุขที่ขุดออกมาจากร่างของฝูงงูอสูรแก่นทองคำที่มีกลิ่นคาวเลือดติดอยู่แก่นทองคำพวกนี้ข้าขอเก็บไว้เองนะไม่เป็นไรใช่ไหมจิ้งจอกขาวเอ่ยปากไม่เป็นไรแน่นอนว่าไม่เป็นไรขอรับท่านพี่ใหญ่ท่านเก็บไว้เถอะขอรับนี่เป็นผลงานการต่อสู้ของท่านพี่ใหญ่แต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้วพวกข้าไม่มีความเห็นขอรับสัตว์อัญเชิญจากหน่วยล่าพยัคฆ์เมื่อได้ยินต่างก็พยักหน้าเห็นด้วยในตอนนี้จิ้งจอกขาวสองหางในสายตาของเหล่าสัตว์อัญเชิญหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวคือสุดยอดอัจฉริยะฟ้าประธานที่สามารถสังหารสัตว์อสูรข้ามระดับได้คือพี่ใหญ่คือหัวหน้าหน่วยคนใหม่ที่จะนำพาพวกเขาไปสู่ความรุ่งโรจน์ได้ช่วยด้วยเสียงร้องไพเราะเสียงใสของเด็กสาวดังมาจากแดนไกลสีหน้าของเซียวเย่พลันเปลี่ยนไปนี่คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือของหนานกงสือเหยาจิ้งจอกขาวสองหางสีหน้าเคร่งขรึมมุ่งหน้าไปยังแหล่งที่มาของเสียงพุ่งทะยานออกไปครู่ต่อมามาถึงบริเวณรอบนอกของป่างูอสูรที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตรหนานกงซือเหยาถูกสัตว์อสูรรูปงูที่มีเขาเล็กๆสองข้างบนหัวพันร่างเอาไว้หัวของมันที่ส่งกลิ่นเหม็นเน่าตั้งอยู่เหนือศีรษะของหนานกงซือเหยาหนานกงซือเหยาตื่นตระหนกอย่างยิ่งใบหน้างามซีดเผือดไร้สีเลือดด้วยความหวาดกลัวดวงตาคู่สวยเบิกกว้างจ้องมองสัตว์อสูรที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมลิ้นพันกันปีศาจเจียวปาเจียเจียวอสูรบุตรชายของราชันอสูรเจียวเจ้าสำนักคนปัจจุบันผู้ครอบครองสายเลือดอันสูงส่งสามารถควบคุมงูอสูรได้โดยกำเนิดแย่แล้วนี่คือเจียวอสูรแถมยังเป็นปาเจียวเจียวอสูรอีกลำบากแล้วเจียวอสูรมีสายเลือดสูงสักเป็นผู้บัญชาการฝูงงูอสูรเด็กสาวคนนี้ไม่รอดแน่แล้วบัดซบนางมาที่นี่ได้อย่างไรหาที่ตายหรือไงพี่ใหญ่จิ้งจอกขาวพวกเรารีบหนีไปกันเถอะขอรับที่นี่อันตรายมากหลังจากเห็นสภาพของหนานกงซือเหยาสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทุกคนต่างหน้าเปลี่ยนสีกำลังเกลี้ยกล่อมให้จิ้งจอกขาวสองหางหนีไปเสียงซวบซาบดังขึ้นรอบทิศทางในพงหญ้าบนต้นไม้โบราณในโพรงดินในมุมมืดสายตาอำมหิตเย็นเยียบจับจ้องมางูอสูรล้วนเป็นงูอสูรพวกมันแลบลิ้นสีแดงฉานเขี้ยวอันแหลมคมของมันส่องประกายเย็นเยือกน่าสะพรึงกลัวสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทุกคนถูกสายตาอำมหิตเหล่านั้นจับจ้องอดไม่ได้ที่จะตัวสั่นสะท้านไปทั้งร่างรู้สึกขนหัวลุกพวกเจ้าคิดว่าจะหนีไปได้งั้นหรือเจียวอสูรที่พันอยู่รอบกายหนานกงซือเหยาเย้ยหยันออกมาสูดดมกลิ่นกายของเด็กสาวคนนี้อย่างละโมบไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดเขารู้สึกว่าเด็กสาวคนนี้มีกลิ่นอายที่เขารู้สึกปรารถนาจากส่วนลึกของยีนเจ้าพวกไก่ดินเผาหมาวัดเอ๋ยกล้าดียังไงบุกเข้ามาในอาณาเขตของบรรพบุรุษเจียวอย่างข้าช่างหาที่ตายเสียจริงสายตาของเจียวอสูรเหยียดหยามท่าทางหยิ่งผยองความเย่อหยิ่งที่มาจากส่วนลึกของสายเลือดเขาเชื่อว่าตนเองคือราชันโดยกำเนิดภายใต้คำสั่งของเจียวอสูรงูอสูรที่อยู่ทุกหนทุกแห่งแลบลิ้นสีแดงสดเลื้อยเข้ามาอย่างรวดเร็วล้อมจิ้งจอกขาวสองหางและหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวไว้อย่างหนาแน่นระดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม้มาทูตงูอสูรเนตรงูอสูรพิฆาตห้าเก้ามีหลายสิบประเภทจำนวนมากถึงสองร้อยตัวจิ้งจอกขาวพวกข้าจะเปิดทางรอดให้ท่านท่านคือสัตว์อัญเชิญระดับ เอส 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 ท่านตายไม่ได้พยัคฆ์เสือดาวบินคำรามลั่นตัดสินใจสู้ตายครั้งสุดท้ายถูกต้องวันนี้เรามาสู้ให้สุดเหวี่ยงเป็นครั้งสุดท้ายกันเถอะสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทั้งหมดตั้งใจจะคุ้มกันให้จิ้งจอกขาวหนีไปในตอนนั้นเองจิ้งจอกขาวสองหางก็เอ่ยปากขึ้นเขามองไปยังเจียวอสูรที่อยู่ไกลออกไปด้วยแววตาดูแคลนเจียวสายเลือดสูงส่งหรือกบในกะลาแท้ๆเจียวอสูรโกรธจัดสายเลือดอันสูงส่งของเขาไม่อนุญาตให้มนุษย์ดูหมิ่นจัดการพวกมันกลืนกินพวกมันซะฝูงงูอสูรเริ่มบ้าคลั่งแต่ละตัวอ้าปากที่เหม็นเน่าเตรียมจู่โจมเซียวเย่ที่สบตาส่งสัญญาณกับหนานกงซือเหยาแล้วก็ได้ใช้พลังแห่งพันธสัญญา ของแม่แบบมังกรทองห้าเล็บระดับ SSS ทันทีลำแสงสีทองเจิดจ้าสองสายส่องประกายออกมาจากร่างของหนานกงซือเหยาและจิ้งจอกขาวขับไล่ความมืดมิดและความเย็นเยียบกลิ่นอายอันสูงส่งแผ่กระจายไปทั่วบริเวณเสียงคำรามมังกรอันยาวนานและกังวานใสแว่วมาจากห้วงมิตินานกงงซือเหยาหายตัวไปบนท้องฟ้าปรากฏมังกรเทพตะวันออกที่งามสง่าสะกดสายตาตนหนึ่งตากระต่ายเขากวางปากวัวหัวอูฐอุ้งเท้าเสือกรงเล็บอินทรีเกล็ดปลาตัวงูมังกรทองสามเล็บขดตัวอยู่กลางอากาศทั่วร่างปกคลุมด้วยเกล็ดสีทองอร่ามส่องแสงศักดิ์สิทธิ์เจิดจ้าเจียวใครให้ความกล้าเจ้าถึงกล้าเรียกตัวเองว่าราชันอสูรเสียงทุ้มกังวานเปี่ยมด้วยอำนาจดังออกมาจากปากมังกรทองราวกับระเบิดดังสถานในหูของงูอสูรและเจียวอสูรทุกตัวกลิ่นอายสายเลือดอันหยิ่งทะนงและสูงส่งไร้เทียมทานแผ่ออกมาจากร่างของมังกรเทพสีทองปกคลุมไปทั่วอาณาบริเวณนี้นี่นี่นี่มังกรนี่คือมังกรปาเจียเจียวสูศูนย์จ้องมองมังกรเทพสีทองที่ขดตัวอยู่เบื้องบนด้วยความตกตะลึงเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดโลกนี้จะมีมังกรเทพอยู่ได้อย่างไรการกดขี่ข่มทางสายเลือดอย่างสมบูรณ์แบบทำให้เจียวอสูรหายใจติดขัดพลันนั้นมังกรเทพสีทองตวัดสายตาเย็นชามามองเจียวอสูรรู้สึกเหมือนถูกตัวตนอันน่าสะพรึงกลัวจับจ้องความกลัวอย่างรุนแรงผุดขึ้นจากส่วนลึกของยีนทำให้เขาสถานไปทั้งร่างลุยจัดการมันกลืนกินมันซะเจียวอสูรรู้สึกโกรธแค้นต่อความกลัวที่เกิดขึ้นในใจตนเองเขาคือบุตรแห่งราชันอสูรเขาคือเจียวผู้มีสายเลือดสูงส่งฝูงงูอสูรในที่นั้นกลับไม่มีตัวใดกล้าบุกเข้าไปต่างนิ่งงันกลิ่นอายสายเลือดอันสูงส่งไร้เทียมทานจากมังกรเทพสีทองทำให้ความกลัวอย่างรุนแรงผุดขึ้นจากส่วนลึกของสายเลือดทำให้พวกมันไม่กล้าก้าวไปข้างหน้าเสียงร้องตกใจระงมไปทั่วบริเวณล้วนแสดงให้เห็นถึงความหวาดกลัวและขวัญนีดีฟอของฝูงงูอสูรโธ่เว้ยเจ้าปีศาจนี่มันสุดยอดจริงๆเจ๋งจริงๆมังกรศักดิ์สิทธิ์แท้ๆเลยมังกรเทพปรากฏกายใครหาญกล้าต่อกรเด็กสาวคนนั้นโคตรจะเหนือมนุษย์เลยเป็นสัตว์อัญเชิญมังกรเทพมังกรเทพข้ายังไม่ได้ขยับแม้แต่น้อยพวกเจ้าก็พ่ายแพ้โดยไม่ต้องรบแล้วฝูงสัตว์อสูรกล้าขยับหรือไม่กล้าขยับหรือสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทุกคนตกตะลึงจ้องมองไปยังมังกรเทพสีทองที่ขดตัวอยู่เหนือต้นไม้โบราณด้วยสายตาเหม่อลอยหัวใจแทบจะระเบิดออกมาตกตะลึงอย่างถึงที่สุดแสงเจิดจ้าที่ส่องออกมาจากเกล็ดสีทองอร่ามของมันและกลิ่นอายสายเลือดอันสูงส่งทำให้หน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวรู้สึกเหมือนได้เห็นราชันราชันที่แท้จริงสูงส่งไร้เทียมทานราชันที่ไม่ควรตั้งคำถามใดๆเด็ดขาดแซงทำเป็นลึกลับดูซิว่าข้าจะไม่กลืนกินเจ้าได้อย่างไรเจียวอสูรรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนตัวตลกด้วยความโกรธแค้นพุ่งเข้าใส่มังกรเทพสีทองกลางอากาศพลังอันแข็งแกร่งของระดับแปดประตูออกมาทันทีเสียงคำรามมังกรอันเปี่ยมด้วยอำนาจแผดร้องออกมาจากปากมังกรเทพสีทองอากาศโดยรอบเกิดเป็นคลื่นกระแทกวงแล้ววงเล่าแผ่กระจายออกไปรอบทิศทางเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งป่าเดชามังกรศักดิ์สิทธิ์ผลกดดันทางจิตวิญญาณลดค่าสถานะของศัตรูลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงส่งไร้เทียมทานในหมู่เผ่าพันธุ์เดียวกันมีผลในการครอบงำสายเลือดงูอสูรทุกตัวในที่นั้นล้วนถูกโจมตีทางจิตใจอย่างรุนแรงในชั่วพริบตาค่าสถานะลดลงเหลือครึ่งเดียวผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุดคือเจียวอสูรกลางอากาศพลังอันแข็งแกร่งของเขาราวกับถูกดับไฟกลายเป็นธรรมดาทันใดนั้น พลักเจียวอสูรร่วงหล่นลงบนพื้นสายเลือดทั่วร่างราวกับถูกผนึกถูกกดข่มด้วยอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั่วร่างไร้เรี่ยวแรงแม้แต่น้อยภาพเหตุการณ์ราวกับเกี๊ยวต้มงูอสูรทุกตัวที่เงยหน้าขึ้นถูกอำนาจศักดิ์สิทธิ์กดทับราวกับภูเขาไทซานลงกับพื้นโลหิตและพลังปราณในร่างของพวกมันราวกับแข็งตัวเป็นน้ำแข็งไม่สามารถโคจรได้แม้แต่น้อยมังกรเทพในฐานะมังกรที่มีศักดิ์สูงสุดมีการกดขี่ข่มทางสายเลือดโดยธรรมชาติเหนือกว่างูอสูรและเจียวสูสูรในตอนนี้มังกรเทพสีทองสามเล็บมองลงไปยังฝูงงูอสูรที่นิ่งงันอยู่เบื้องล่างด้วยสีหน้าเรียบเฉยแววตาเหยียดหยามระดับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดม้าอสูรยมทูตงูอสูรเนตรงูอสูรพิฆาตห้าเก้าฝูงงูอสูรหลายสิบประเภทต่างนิ่งงันทั้งหมดโคตรเทพราชันอสูรนี่สิถึงเรียกว่าราชันอสูรที่แท้จริงถ้ามังกรเทพตนนี้มาเป็นหัวหน้าหน่วยเราก็ดีสิใช่เลยให้มังกรเทพกับจิ้งจอกขาวนำหน่วยล่าของเราพวกเราได้รุ่งเรืองแน่โธ่เว้ยข้าที่เป็นหัวหน้าหน่วยยังอยู่ตรงนี้นะพวกเจ้าก็พูดว่าจะเปลี่ยนตัวข้าแล้วเหรอขอโทษครับหัวหน้าคราวหน้าพวกเราจะแอบไปพูดกันลับหลังครับหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวเคลื่อนไหวพร้อมกันในตอนนี้พุ่งเข้าสังหารฝูงงูอสูรโดยรอบงูอสูรระดับแปดมีพลังป้องกันน่าทึ่งพวกเขาเปลี่ยนเป้าหมายไปที่ระดับเจ็ดและฝูงงูอสูรที่ต่ำกว่าระดับเจ็ดไม่ถึงหนึ่งนาทีฝูงงูอสูรกว่าสองร้อยตัวนี้ก็ถูกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวสังหารไปเกือบหมดเลือดสาดกระจายไปทั่วบริเวณแทบเท้าของจิ้งจอกขาวกองเต็มไปด้วยแก่นพลังที่ส่งกลิ่นคาวเลือดปาเจเจียวอสูรที่ถูกกดทับอยู่กับพื้นดวงตาแทบถลนออกมามองดูลูกน้องถูกสังหารต่อหน้าต่อตาเขาโกรธจนตัวสั่นเทางูอสูรระดับแปดราวสิบกว่าตัวนอนหมอบกับพื้นเพราะถูกกดข่มมองดูพวกพ้องถูกสังหารหัวใจสั่นระรัวพวกมันกำลังหวาดกลัวกลัวว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวเองปาเจียเจียวอสูรระดับแปดระเบิดความโกรธส่งเสียงคำรามลั่นออกมาจ้องไปยังหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวใช้ทักษะพรสวรรค์พลังวารีม้วนทันทีสามารถควบคุมโมเลกุลน้ำโดยรอบสร้างพายุทอร์นาโดวารีโจมตีเป็นกลุ่มพายุทอร์นาโดวารีที่มีอุณหภูมิสูงยิ่งก่อตัวขึ้นพุ่งเข้าใส่หน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวอากาศโดยรอบได้รับผลกระทบจากพายุทอร์นาโดวารีส่งเสียงบิดเบี้ยวสั่นสะเทือนปาเจียเจียวอสูรระดับแปดล้มลงกับพื้นลมหายใจอ่อนแรงท่านี้มันฝืนใช้พลังสายเลือดออกมาสุดท้ายพลังสายเลือดก็ถูกเดชามังกรศักดิ์สิทธิ์กดข่มไว้บัดซบบัดซบจริงๆทำไมบนโลกนี้ถึงยังมีมังกรเทพอยู่ปาเจียเจียวอสูรระดับแปดก้มศีรษะที่หยิ่งผยองลงหมอบอยู่บนพื้นอย่างอัปยศและคำรามลั่นเซียวเย่ควรจะจบได้แล้วควบคุมธาตุน้ำตามชื่อที่บอกมีพลังควบคุมธาตุน้ำอย่างสมบูรณ์เจ้าคือราชันแห่งวารีคลื่นกระแทกที่มองไม่เห็นสายหนึ่งแผ่ออกมาจากร่างของมังกรเทพสีทองแข็งตัวมังกรเทพสีทองกล่าวอย่างเฉยเมยเสียงยังไม่ทันขาดคำพายุทอร์นาโดวารีที่ปาเจียงูอสูรใช้ออกมาก็แข็งตัวเป็นน้ำแข็งในชั่วพริบตาอุณหภูมิสูงโดยรอบลดลงฮวบฮาบทำให้ผู้คนรู้สึกหนาวเย็นเยือกอะไรนะปาเจียเจียวอสูรตกตะลึงจนลูกตาแทบถลนออกมาการโจมตีด้วยทักษะพรสวรรค์ของมันกลับถูกมังกรเทพสีทองแก้ไขได้อย่างง่ายดายในตอนนี้มังกรเทพสีทองเดือดพล่านคลื่นกระแทกที่มองไม่เห็นอีกครั้งแผ่ออกมาจากร่างธาตุน้ำในบริเวณนี้ราวกับมีเจ้าของรวมถึงธาตุน้ำในร่างของสัตว์อสูรด้วยปาเจียเจียวอสูรและปาเจียงูอสูรสิบกว่าตัวอุณหภูมิเลือดในร่างเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิวหนังของพวกมันเปลี่ยนเป็นสีแดงก่ำร่างงูทั้งตัวดิ้นทุรนทุรายบนพื้นอย่างน่าเวทนาเสียงกรีดร้องโหยหวนถอนออกมังกรเทพสีทองคิดในใจคลื่นกระแทกที่มองไม่เห็นแผ่ออกไปอีกครั้งท่ามกลางสายตาตกตะลึงของหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวเลือดในร่างของปาเจียวเจียวอสูรและปาเจียงูอสูรถูกดึงออกมาจากเกล็ดอย่างรุนแรงเนื่องจากอุณหภูมิสูงเกินไป เลือดจึงร้อนจัดกลายเป็นไอสีขาวในอากาศส่งเสียงดังฉาๆราวกับเสียงพูดผีร่ำให้หมาป่าหอนทำให้หน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวขนลุกชันนี่น่าหรือมังกรเทพนี่คือวิชาควบคุมวารีหรือในป่างูอสูรนี้มันจะมีคู่ต่อสู้อีกหรือหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวตกตะลึงจากนั้นงูอสูรทั้งหมดในที่นั้นก็ตายสิ้นเจียวอสูรตัวนั้นก็เช่นกันท่ามกลางความอัปยศอดสูถูกดูดเลือดจนกลายเป็นเจียวแห้งรวยแล้วรวยแล้วจิ้งจอกขาวศักดิ์สิทธิ์มองกองแก่นทองคำที่จัดเรียงอยู่แทบเท้าใบหน้ายิ้มแย้มเป็นดอกไม้บานแก่นทองคำระดับแปดสิบหกชิ้นแก่นทองคำระดับเจ็ดยี่สิบชิ้นแก่นทองคำระดับหกสามสิบสี่ชิ้นแก่นทองคำระดับห้าห้าสิบกว่าชิ้นแก่นทองคำระดับสี่กว่าร้อยชิ้นถูกเก็บใส่กระเป๋าเป้เต็มถุงเล็กๆหนึ่งใบหนักอึ้งหลังจากจัดเก็บของที่ได้มาเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ขึ้นรถออฟโรดกลับที่พักกลับถึงค่ายฝึกเยาวชนที่ใต้อาคารหอพักของค่ายฝึกเยาวชนการฝึกประจำวันของค่ายฝึกเยาวชนเพิ่งเสร็จสิ้นพอดีกำลังรวมตัวรอครูฝึกสั่งเลิกแถวในตอนนี้อี้ลู่เหรินกลับมามีความมั่นใจเหมือนเดิมเขากลายเป็นศูนย์กลางของกลุ่มผู้ทำสัญญาไปแล้วผู้ทำสัญญาในค่ายฝึกใหม่ต่างรายล้อมเขาเซียวเย่จะโดดเด่นได้อย่างไรหน่วยล่าระดับเจ็ดปฏิบัติภารกิจที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งยวดข้าเกรงว่าเขาคงจะกลัวจนฉี่ราดกางเกงไปแล้วอี้ลู่เหรินจินตนาการได้เซียวเย่ที่มีระดับต่ำต้อยเพราะตามจังหวะของหน่วยล่าระดับเจ็ดไม่ทันจึงถูกหัวหน้าหน่วยดูถูกและด่าทอผู้เข้าสอบซ้ำชั้นจิงร้านมองดูอี้ลู่เหรินที่กำลังได้ใจและเด็กสาวอ้วนที่อยู่ข้างๆเขาราวกับเห็นเงาของเซียวเย่พรุ่งนี้เป็นการฝึกจำลองสถานการณ์เลิกแถวครูฝึกหัวล้านโบกมือในตอนนั้นหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวและกลุ่มของเซียวเย่สามคนก็มาถึงใต้อาคารหอพักพอดีและเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบรอการตรวจสอบจากครูฝึกหัวล้านเหล่าผู้ทำสัญญาในค่ายฝึกใหม่ยังไม่รีบไปไหนพวกเขายืนดูอยู่ตรงนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเห็นว่าหน่วยล่าระดับเจ็ดเป็นอย่างไรหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวคือหน่วยล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเจ็ดก่อนหน้านี้เคยได้รับรางวัลยอดเยี่ยมติดต่อกันสิบสองเดือนมีชื่อเสียงโด่งดังมากหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวกำลังรายงานสถานการณ์ต่อครูฝึกหัวล้านเซียวเย่พวกเขาดีมากครูฝึกหัวล้านเซียวเย่พวกเขาไม่เหมาะที่จะเป็นสมาชิกหน่วยล่าของเราเมื่อได้ยินคำพูดของหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวครูฝึกหัวล้านก็น่าเสียสัตว์อัญเชิญระดับ SSS ทำผลงานได้แย่มากจะเตะพวกเขาออกจากหน่วยหรือเจ้าเอาจริงหรือหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวพยักหน้ากล่าวว่าครูฝึกข้าเอาจริงไม่ได้ล้อเล่นสมาชิกหน่วยล่าต่างพากันเห็นด้วยกล่าวว่าถูกต้องเห็นด้วยข้าก็คิดเช่นนั้นในที่สุดหัวหน้าหน่วยก็ตัดว่างเสียทีเมื่อมองดูหัวหน้าหน่วยล่าและท่าทีเห็นพ้องต้องกันของสมาชิกหน่วยสีหน้าของครูฝึกยิ่งดูแย่ลงไปอีกระดับ SSS แล้วไงก็ยังถูกคนรังเกียจอยู่ดีเขาสู้ข้าอี้ลู่เหรินก็ไม่ได้อี้ลู่เหรินที่ยืนดูอยู่ข้างๆได้ยินดังนั้นใบหน้าก็ยิ้มกว้างเป็นดอกเบญจมาศบานไม่รู้ว่าดีใจแค่ไหนเหล่าผู้ทำสัญญาในค่ายฝึกเยาวชนมองดูภาพนี้ต่างถอนหายใจด้วยความเสียดายถึงแม้เซียวเย่และเฉิงปิงซีจะเป็นระดับ SSS แต่ในสายตาของหน่วยล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเจ็ดก็ถือว่าแย่มากสินะไม่อย่างนั้นคงไม่ถูกเตะออกจากหน่วยครูฝึกหัวล้านกล่าวกับหัวหน้าหน่วยล่าด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเจ้าแน่ใจนะว่าจะเตะเซียวเย่สองคนออกจากหน่วยพวกเจ้ากำลังขัดคำสั่งนะหัวหน้าหน่วยล่างงไปเลยแก้ต่างว่ารายงานครูฝึกเซียวเย่ไม่เหมาะที่จะเป็นสมาชิกหน่วยของเราเขาเหมาะที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยของเรามากกว่าณที่นี้ข้าขอรายงานต่อครูฝึกก่อนหลังจากนั้นข้าจะทำเรื่องเสนอให้เซียวเย่และเฉิงปิงซีดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวหาครูฝึกหัวล้านตะลึงงัน หาเจ้าไม่ได้จะเตะเซียวเย่สองคนออกจากหน่วยแต่จะให้เซียวเย่สองคนเป็นหัวหน้าหน่วยหรือรองหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวกล่าวถูกต้องเซียวเย่พวกเขาเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยของเราสมาชิกหน่วยล่าก็เอ่ยปากขึ้นเช่นกันใช่ใช่อยู่ระดับเจ็ดเหมือนกันพวกเราเป็นได้แค่ลูกมือให้เขาเท่านั้นแหละใช่แล้วจิ้งจอกขาวสองหางสุดยอดมากข้ารักเลยเห็นด้วยมีเขาอยู่พวกเราจะเป็นหน่วยล่าที่แกร่งที่สุดในระดับแปดในอนาคตหน่วยล่าที่แกร่งที่สุดในระดับเก้าครูฝึกหัวล้านมุมปากกระตุกนี่มันบ้าไปแล้วหรือไงสมาชิกทั้งหมดของหน่วยล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเจ็ดจะให้นักเรียนมัธยมปลายสองคนที่ยังไม่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยมาเป็นหัวหน้าหน่วยรอยยิ้มของอี้ลู่เหรินที่กำลังหัวเราะอย่างมีความสุขพลันแข็งค้างดอกเบญจมาศที่กำลังเบ่งบานหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอะไรบางอย่างใช่ตัวตลกเขายอมรับว่าเมื่อกี้เขาพูดเสียงดังไปหน่อยเหล่าผู้ทำสัญญาในค่ายฝึกเยาวชนที่ยืนดูอยู่ข้างๆตกตะลึงให้ตายสิหัวหน้าหน่วยล่าที่แข็งแกร่งที่สุดร้องขอเปลี่ยนตัวหัวหน้าหน่วยด้วยตัวเองเป้าหมายยังเป็นเซียวเย่อีกเมื่อกี้พวกเขายังรู้สึกเสียดายอยู่เลยเสียดายบ้าอะไรกันเซียวเย่สองคนนั้นไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เป็นอัจฉริยะฟ้าประทานไม่ว่าจะไปที่ไหนก็เป็นตัวตนที่เจิดจรัสที่สุดขออภัยพวกเรามันตื้นเขินเองครูฝึกหัวล้านชายและครูฝึกหัวล้านหญิงมุมปากกระตุกในเมื่อพวกเจ้าหน่วยล่าพยัคฆ์สมาชิกทั้งหมดต่างร้องขอให้เซียวเย่เฉิงปิงซีเป็นหัวหน้าหน่วยแล้วพวกเจ้าจะมาถามข้าทำไมอีกหรือว่าถ้าข้าไม่เห็นด้วยจะขัดขวางพวกเจ้าไม่ให้ยื่นเรื่องได้งั้นหรืออีกอย่างการยื่นเรื่องลงทะเบียนขึ้นไปก็เป็นเพียงขั้นตอนตามระเบียบคนทั่วไปคงไม่กระโดดออกมาขัดขวางพวกเจ้าหรอกเว้นแต่ว่ากองบัญชาการสูงสุดหรือเจ้าเมืองไม่เห็นด้วยและสั่งยกเลิกคำร้องของเจ้าเป็นพิเศษครูฝึกหัวล้านชายท่ามกลางสายตาคาดหวังของสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทั้งหมดกล่าวว่าถ้าเช่นนั้นในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนนี้ตำแหน่งหัวหน้าและรองหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวจะให้เสี่ยวเย่และเฉิงปิงซีดำรงตำแหน่งหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวสมาชิกทั้งหมดเมื่อได้ยินก็ยิ้มอย่างมีความสุขผู้ทำสัญญาในค่ายฝึกใหม่งงไปเลยสิแล้วอดีตหัวหน้ากับรองหัวหน้านั่นพวกท่านยิ้มดีใจอะไรขนาดนั้นท่านถูกเปลี่ยนตัวแล้วนะยิ้มบ้าอะไรพวกเขารู้สึกในทันทีว่าเซียวเย่ดูเหมือนจะทิ้งห่างพวกเขาไปไกลลิบแล้วถึงขั้นนำนักรบรุ่นเก่าได้แล้วอี้ลู่เหรินทั้งอิจฉาริษยาและเครียดแค้นเซียวเย่ได้เป็นหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวหน่วยล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในระดับเจ็ดจริงๆด้วยผู้เข้าสอบซ้ำชั้นจิงรานลูบอกด้วยความโล่งใจคิดในใจโชคดีที่ไม่ได้เป็นศัตรูกับเซียวเย่ตลอดคนอย่างเซียวเย่ไม่เหมาะที่จะเป็นศัตรูเหมาะที่จะเป็นพี่ใหญ่มากกว่าถ้ามีโอกาสต้องเกาะขาใหญ่ให้ได้ครูฝึกหนูอุข้าก็อยากเข้าร่วมหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวด้วยในตอนนั้นเองนานอกงซือเหยากระโดดออกมาดวงตาคู่สวยใสซื่อกระพริบตาปริบๆเอ่ยความต้องการครูฝึกหัวล้านชายปฏิเสธทันทีทำหน้าเคร่งขรึมกล่าวว่าไร้สาระเจ้ายังไม่ได้ทำพันธสัญญาเลยอยู่ฝึกในค่ายฝึกเยาวชนไปดีๆเฉิงปิงซีทำปากยื่นพ่นลมอย่างไม่พอใจกล่าวว่าครูฝึกตอนนี้ข้าเป็นรองหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวนะข้าอนุญาตให้หนานกงซือเหยาเข้าร่วมหน่วยได้เซียวเย่ก็พยักหน้ากล่าวในฐานะหัวหน้าหน่วยข้าก็เห็นด้วยหนานอกงซือเหยายิ้มแล้ววิ่งเข้ามากอดแขนเซียวเย่และเฉิงปิงซีกล่าวว่าหัวหน้าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวและรองหัวหน้าหน่วยก็เห็นด้วยแล้วครูฝึกท่านว่าอย่างไรคะครูฝึกหัวล้านหน้าดำคล้ำกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นไม่ได้ก็คือไม่ได้นานกงซือเหยาเจ้ายังเป็นนักเรียนในค่ายฝึกเยาวชนภายในหนึ่งเดือนนี้ข้าคือผู้ดูแลและครูฝึกของเจ้าเหตุผลหลักคือหนานกงซือเหยาเป็นถึงธิดาเจ้าเมืองเขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยตลอดเวลาอี้ลู่เหรินยิ้มเหยาะแสงจันทร์สีขาวเสนอตัวให้เซียวเย่เองดูเหมือนจะเจอปัญหาเข้าแล้วสินะและการที่หนานกงซือเหยาอยู่ที่ค่ายฝึกเยาวชนไม่ได้ติดต่อกับเซียวเย่มากเกินไปเขาอี้ลู่เหรินก็มีโอกาสแล้วสิเยี่ยมเลยสวรรค์ช่วยข้าอี้ลู่เหรินจริงๆแสงจันทร์สีขาวเจ้ากลับมาแล้วครูฝึกหัวล้านหันไป มองเหล่าสมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าพวกเจ้ายอมรับได้หรือที่จะให้เด็กสาวที่ไม่มีพลังพอจะผูกมัดสัตว์อสูรเข้าร่วมหน่วยล่าหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวตอบเสียงดังพร้อมเพรียงกันกล่าวว่าได้หารอยยิ้มบนใบหน้าครูฝึกหัวล้านแข็งค้างกล่าวอย่างไม่น่าเชื่อพูดอีกครั้งได้หรือไม่สมาชิกหน่วยล่าพยัคฆ์เสือดาวทั้งหมดตะโกนอีกครั้งได้ครูฝึกหัวล้านมุมปากกระตุกรีบเดินไปข้างๆกดโทรศัพท์ติดต่อเจ้าเมืองเสียงทุ้มหนักแน่นดังมาจากปลายสายฮัลโหลอาจารย์หัวล้านรายงานท่านเจ้าเมืองนานกงซือเหยาต้องการเข้าร่วมหน่วยล่าเสือชีตาท่านเห็นว่าอย่างไรท่านเจ้าเมืองถามหัวหน้าหน่วยล่าเสือชีตาว่าอย่างไรบ้างมุมปากของอาจารย์หัวล้านกระตุกมีลางสังหรณ์ไม่ดีผุดขึ้นมาหน่วยล่าเสือชีตานะเมื่อครู่สมาชิกทั้งหมดร้องขอเปลี่ยนหัวหน้าหน่วยตอนนี้หัวหน้าหน่วยคือเซียวเย่และเฉินปิงซีเซียวเย่ตกลงแล้วงั้นก็ให้ซือเหยาเข้าร่วมได้ท่านเจ้าเมืองกล่าวพร้อมรอยยิ้มอาจารย์หัวล้านตกตะลึงเขารู้สึกว่ามันเหลือเชื่อมากท่านเจ้าเมืองท่านเอาจริงหรือขอรับจริงยิ่งกว่าทองแท้เสียอีกเอาตามนี้นะวางสายละท่านเจ้าเมืองพูดจบก็วางสายไปอาจารย์หัวล้านมองเครื่องสื่อสารในมือที่ถูกตัดสายไปอุปกรณ์เขายืนตะลึงอยู่หลายวินาทีสุดท้ายจึงถอนหายใจออกมากลับไปหน้าแถวแล้วประกาศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนานกงซือเหยาออกจากค่ายฝึกเยาวชนเข้าร่วมหน่วยล่าเสือชีตาอยู่ภายใต้การดูแลของหัวหน้าเซียวเย่และเฉิงปิงซีแยกย้ายได้โอเย่เด็กสาวเผ่าผลไม้กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจกระโดดขึ้นไปบนตัวเซียวเย่สมาชิกหน่วยล่าเสือชีตารอยยิ้มบนใบหน้าเบ่งบานยิ่งขึ้นนี่คือผู้อัญเชิญมังกรเทพเชียวนะมังกรทองคำสายเลือดสูงสุดสายเลือดอะไรนั่นปีศาจชั้นสูงส่งที่อยู่ต่อหน้าก็เทียบไม่ติดเลยวันนี้เป็นวันดีจริงๆผู้อัญเชิญระดับ SSS ถึงสองคนเข้าร่วมหน่วยล่าเสือชีตาพวกเขาต้องฉลองกันหน่อยหลังจากทุกคนแยกย้ายกันไปมองดูหนานกงซือเหยากอดเซียวเย่และเฉิงปิงซีเดินเข้าไปในทางเดินหอพักอี้ลู่เหรินหยิบเครื่องสื่อสารออกมาด้วยสีหน้ากระวนกระวายต่อสายถึงพ่อของเขาเจ้าสำนักกองทัพท่านพ่อทางนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับเจ้าสำนักกองทัพตอบเรื่องใหญ่มีสิมีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับเจ้าหัวใจของอี้ลู่เหรินอบอุ่นขึ้นดูท่าท่านพ่อก็ยังใส่ใจลูกชายคนนี้อยู่แสงจันนวลในใจเพิ่งเข้าร่วมหน่วยล่าเสือชีตาท่านพ่อก็รู้แล้วงั้นท่านจะรออะไรอยู่รีบออกคำสั่งให้ซือเหยาออกจากหน่วยล่าเสือชีตากลับมาที่ค่ายฝึกเยาวชนหัวใจของอี้ลู่เหรินเต้นระรัวด้วยความดีใจเจ้าสำนักกองทัพชะงักไปถอนหายใจออกมาคิดว่าจำเป็นต้องบอกเรื่องที่หนานกงซือเหยาได้ทำสัญญากับเซียวเย่แล้วบอกให้ลูกชายรู้เหยาเหยานอนางฟื้นคืนรูปแบบสัตว์อัญเชิญระดับ SSS แล้วเจ้าสำนักกองทัพกล่าวอะไรนะอี้ลู่เหรินชะงักไปต่อจากนั้นในใจก็พลันดีใจอย่างยิ่งเรื่องดีนี่ขอรับเรื่องสำคัญที่ท่านพูดถึงก็คือให้ข้ากับซือเหยาทำสัญญากันใช่หรือไม่ขอรับข้าตกลงแล้วก่อนที่จะยังไม่ได้ปลุกพลังผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านก็เคยจับคู่ให้ทั้งสองทำสัญญาแต่ผลสุดท้ายก็ล้มเหลวเพราะการปลุกพลังไม่สำเร็จตอนนี้ไม่คิดว่าหนานกงซือเหยาจะฟื้นคืนรูปแบบระดับ SSS งั้นก็ให้ซือเหยาออกจากหน่วยล่ามาทำสัญญากับข้าเถอะขอรับอี้ลู่เหรินยิ้มอย่างมีความสุขในใจร้อนรนจนรอไม่ไหวแล้วเซียวเย่เอ๋ยเซียวเย่เจ้ามีผู้ทำสัญญาอยู่แล้วแสงจันนวลในใจสุดท้ายก็ยังคงเป็นแสงจันนวลในใจของข้าเจ้าสำนักกองทัพถอนหายใจอีกครั้งลูกชายก็ยังคงเป็นเด็กหนุ่มที่หลงรักหัวปักหัวปั๊มไม่เติบโตเสียทีแต่เด็กหนุ่มก็ต้องเติบโตในสักวันอี้ลู่เหรินเจ้าควรจะโตเป็นผู้ใหญ่ได้แล้วในขณะที่อี้ลู่เหรินกำลังตื่นเต้นอย่างสุดขีดเจ้าสำนักกองทัพก็เอ่ยขึ้นลูกเอ๋ยหนานอกงซือเหยานางได้ทำสัญญากับคนอื่นแล้วอี้ลู่เหรินยังคงอยู่ในห้วงความคิดของตนต่อไปตามสัญชาตญาณ ดีทำสัญญาแล้วดีสิหาท่านว่าอะไรนะพอได้สติกลับมาสีหน้าของอี้ลู่เหรินแข็งค้างร่างกายแข็งทื่อราวกับน้ำแข็งพันปีเจ้าแก่เจ้ากำลังล้อข้าเล่นใช่ไหมเจ้าสำนักกองทัพกล่าวนานอกงซือเหยาได้ทำสัญญากับคนอื่นแล้วคู่สัญญาคือเสี่ยวเย่ตั้งแต่นี้ไปเจ้าลืมหนานกงซือเหยาไปเสียเถอะคำพูดของเจ้าสำนักเหมือนกับท้องฟ้าที่แจ่มใสพลันมีสายฟ้าฟาดลงมาผ่าหัวใจของอี้ลู่เหรินจนแหลกละเอียดเขามองอย่างไร้จุดหมายนอนางทำสัญญาแล้วคู่สัญญาคือเสี่ยวเย่คู่สัญญาคือเสี่ยวเย่คือเสี่ยวเย่ไม่อี้ลู่เหรินร่ำไห้อย่างบ้าคลั่งใต้ต้นหลิวลมแผ่วเบาพัดมากิ่งหลิวไหวเอ็นลมเหนือพัดหวีดหวิวอี้ลู่เหรินทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นเงยหน้าขึ้นกรีดร้องโหยหวนแสงจันนวลในใจของข้าซือเหยาของข้าในตอนนั้นเองชายคนหนึ่งหนุ่มหน้าสวยท่าทางตุ้งติ้งหลบกล้องวงจรปิดเดินมาอยู่ข้างๆเขาตบไหล่เขาเบาๆแล้วพูดในตอนนี้หนุ่มหน้าสวยคนหนึ่งหลบกล้องวงจรปิดตบไหล่ของอี้ลู่เหรินพูดด้วยท่าทางตุ้งติ้งสหายดื่มเหล้ากันไหมเจ้าไสหัวไปให้พ้นอี้ลู่เหรินวางสายหันมาตวาดด่าแต่หนุ่มหน้าสวยกลับโบกมือกลิ่นบางอย่างลอยออกมาจากแขนเสื้ออี้ลู่เหรินสูดเข้าไปไม่กี่ครั้งก็หมดสติไปหนุ่มหน้าสวยยิ้มเล็กน้อยมองไปรอบๆอย่างระมัดระวังเมื่อเห็นว่าไม่มีใครสังเกตก็อุ้มอี้ลู่เหรินขึ้นมากระโดดเพียงไม่กี่ครั้งก็ออกจากเขตค่ายฝึกเยาวชนมุ่งหน้าไปยังป่าทึบแห่งหนึ่งอีกด้านหนึ่งในหอพักเด็กสาวเผ่าผลไม้เปลี่ยนเป็นร่างสาวหูสัตว์สาวน้อยมังกรอยู่บนร่างมหึมาใบหน้างดงามขาวเนียนละเอียดบนศีรษะมีเขากลมเล็กๆสองข้างในขณะนี้หนานอกงซือเหยาทำปากจูพูดอย่างไม่พอใจเซียวเย่ทำไมท่านถึงจูบกับพี่ปิงซีได้เข้าหอกับพี่ปิงซีได้แต่ข้าทำไม่ได้ล่ะเซียวเย่กอดสาวหูสัตว์นานกงซือเหยาพลางคิดในใจหนึ่งสัปดาห์ก่อนเจ้ากอดภรรยาข้าหนึ่งสัปดาห์ต่อมาข้ากอดเจ้าไม่ขาดทุนงั้นเจ้าอยากมากสินะเซียวเย่มองนางด้วยแววตาลุ่มลึกสาวน้อยมังกรนานกงซือเหยาใบหน้าแดงก่ำพูดเสียงฮึดฮัดแน่นอนสินางอิจฉาจะตายอยู่แล้วโอเคไหมนางกับเซียวเย่ทำสัญญาแต่ในนามไม่มีอะไรจริงจังเลยเซียวเย่ครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วกล่าวขั้นเก้าแค่อัปเกรดสัตว์อัญเชิญทั้งสองตัวให้ถึงระดับขั้นเก้าข้าก็มีวิธีแก้ปัญหาเรื่องรูปแบบของเจ้าสาวหูสัตว์เฉิงปิงซีในตอนนี้ตรวจนับทรัพยากรฝึกฝนที่มีอยู่เสร็จสิ้นเสียงไพเราะดังออกมาจากปากนางตอนนี้พวกเรามีผลึกพลังงานขั้นแปดสิบหกชิ้นผลึกพลังงานขั้นเจ็ด ยี่สิบสองชิ้นผลึกพลังงานขั้นหก สี่สิบชิ้นผลึกพลังงานขั้นห้า ห้าสิบกว่าชิ้นผลึกพลังงานขั้นสี่ร้อยกว่าชิ้นคำนวณดูแล้วทั้งหมดเท่ากับผลึกพลังงานขั้นเก้า หนึ่งชิ้นผลึกพลังงานขั้นแปด แปดชิ้นผลึกพลังงานขั้นเจ็ด หกชิ้นนานกงซือเหยาหางตาโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวพูดอย่างตื่นเต้นงั้นเรารีบฝึกกันเถอะผลึกพลังงานเยอะขนาดนี้น่าจะพอแล้วใช่ไหมเซียวเย่ส่ายหน้าปฏิเสธไม่พอสัตว์อัญเชิญของพวกเราตอนนี้อยู่แค่ขั้นเจ็ดช่วงต้นต้องใช้ผลึกพลังงานขั้นเก้า สี่ชิ้นผลึกพลังงานขั้นแปด สี่ชิ้นถึงจะทำให้สัตว์อัญเชิญทั้งสองตัวเลื่อนระดับไปถึงขั้นเก้าได้ยังขาดผลึกพลังงานขั้นเก้าอีกสามชิ้นนานอกงซือเหยาได้ยินดังนั้นใบหน้าที่ร่าเริงก็พลันเศร้าหมองลงทันทีค่าขนมของนางคือผลึกพลังงานขั้นเจ็ดเดือนละสามสิบชิ้นไม่พอเลยเฉิงปิงซีคิดดวงตาสวยงามเป็นประกายเสนอว่าพวกเราเลื่อนระดับไปถึงขั้นแปดก่อนแล้วค่อยไปล่าสัตว์อสูรขั้นเก้ากันเถอะเซียวเย่พยักหน้ารู้สึกว่าข้อเสนอนี้ดีมากกำลังจะพูดก็ถูกนานกงซือเหยาขัดจังหวะไม่เอามันยุ่งยากเกินไปไปกลับต้องใช้เวลานานมากนานกงซือเหยาทำท่าทางขู่ฟ่อพูดด้วยเสียงดุดันแต่แฝงความน่ารักต้องให้ตาแก่นานกงทุ่มเงินแล้วเซียวเย่เฉิงปิงซีเหงื่อตกนานกงซือเหยากระโดดกระทืบเท้าสองครั้งบนพื้นร่างมหึมาถึงกับสะเทือนนางบ่นว่าตาแก่นานกงก็เหมือนกัน ลูกสาวทำสัญญาแล้วเงียบกริบไม่พูดอะไรสักคำไม่มีการแสดงความยินดีอะไรเลยเดี๋ยวต้องไปรีดเงินจากเขาให้ได้รีดเงินก้อนใหญ่เลยจากนั้นท่ามกลางสายตาตกตะลึงของเซียวเย่นานกงซือเหยาก็เปิดวิดีโอคอลกับท่านเจ้าเมืองทันใดนั้นหน้าจอเสมือนจริงก็ปรากฏขึ้นท่านเจ้าเมืองปรากฏตัวบนหน้าจอเหยาเหยาพ่อได้ยินว่าเจ้าเข้าร่วมหน่วยอสูรชีตาแล้วดีใจหรือไม่ใบหน้าที่กร้านโลกของเจ้าเมืองเผยรอยยิ้มออกมานานกงงซือเหยาทำปากยื่นมุมปากแทบจะแขวนแตงโมได้ไม่พอใจอย่างยิ่งสีหน้าเจ้าเมืองเคร่งขรึมลงในตายิงประกายสีทองกล่าวว่าใครกันที่ทำให้เหยาเหยาไม่พอใจบอกพ่อมาพ่อจะไปอัดมันสีหน้าหนานอกงซือเหยาไม่เปลี่ยนแปลงดูหม่นหมองยิ่งนักเจ้าเมืองเห็นดังนั้นก็โกรธเกรี้ยวกล่าวว่าบอกมาว่าเป็นใครพ่อรับรองว่าจะอัดให้ก้นบานเลยทีเดียวหรือว่าเป็นเซียวเย่เจ้าเมืองคาดเดามุมปากเซียวเย่กระตุกมันเกี่ยวอะไรกับเขากันนานกงซือเหยาส่ายหน้ากล่าวว่าไม่ใช่เซียวเย่เป็นพ่อของนานกงซือเหยาเองได้ได้พ่อของนานกงซือเหยาใช่หรือไม่พ่อจะไปเดี๋ยวนี้เจ้าเมืองพับแขนเสื้อคิดจะเรียกทหารยามไปสั่งสอนคนแต่แล้วการเคลื่อนไหวของเขาก็พลันหยุดชะงักสีหน้าแข็งค้างพ่อของนานกงซือเหยาก็คือข้าไม่ใช่หรือแต่ข้าไปทำให้ลูกไม่พอใจตอนไหนกันตอนนางทำสัญญาข้าก็ไม่ได้ห้ามนี่นาเหงื่อเย็นหยดหนึ่งไหลลงมาจากหน้าผากของเจ้าเมืองเอ่ยถามอย่างระมัดระวังพ่อของนานกงซือเหยาไปทำอะไรให้เจ้าไม่พอใจหรือเจ้าลองว่ามาสิพ่อจะให้เขาขอโทษเจ้าเดี๋ยวนี้นานกงซือเหยาคือทายาทเพียงคนเดียวของเขาปกติเขากับภรรยาตามใจนางมากค่าขนมรายเดือนให้ถึงสามสิบผลึกทองคำระดับเจ็ดใบหน้างดงามของนานกงซือเหยาเผยสีหน้าลำพองใจนางตะโกนว่าค่าเลื่อนเป็นระดับเจ็ดแล้วนะค่าขนมสำหรับระดับเจ็ดมันไม่พอใช้แล้วตุ้มกลิ่นอายอันแข็งแกร่งปะทุออกมาจากร่างของนานกงซือเหยาอากาศโดยรอบพลันสั่นไหวปั่นป่วนบ้าจริงระดับเจ็ด นานกงฉีเทาเบิกตากว้างด้วยความตกตะลึงพรวดพราดลุกขึ้นจากที่นั่งอุทานว่านี่มันแค่สองวันเองนะเจ้าเลื่อนเป็นระดับเจ็ดได้รวดเร็วเพียงนี้เชียวหรือนานกงงซือเหยาเชิดคางขึ้นกล่าวอย่างยิงพยองว่าของแท้แน่นอนดีมากนานกงฉีเทาตบมืออย่างดีใจนานกงซือเหยายกมือขึ้นใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งทำท่าหยิบความหมายชัดเจนยิ่งนะต้องการผลึกทองคำนานกงฉีเทาหัวเราะเสียงดังกล่าวว่าพ่อให้สิทธิ์เจ้าเข้าออกคลังทรัพยากรของจวนเจ้าเมืองได้ตามใจชอบเจ้าต้องการอะไรก็ไปหยิบเอาเองได้เลยจริงหรือเจ้าขย่มไปเลยนานกงซือเหยายิ้มอย่างร่าเริงยินดีนานกงซือเหยาโผล่เข้าจุมพิษเซียวเย่ทีหนึ่งจากนั้นก็รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็วกล่าวว่ารอข้าชั่วโมงหนึ่งนะผลึกทองคำของเราก็จะพอแล้วเซียวเย่ลูบแก้มมองตามร่างงามที่จากไปไกลอย่างหมายมาด กล้าดีอย่างไรมาขโมยจูบข้าเจ้านี่มันร้ายจริงฮ่าฮ่ายังดีที่เป็นข้าไว้คราวหน้าข้าจะต้องลงโทษเจ้าให้หนักนานอกงซือเหยากลับคืนสู่ร่างมนุษย์ขับรถออฟโรดกลับไปยังจวนเจ้าเมืองและเข้าไปในคลังทรัพยากรได้อย่างราบรื่นข้างในมีกล่องทรัพยากรวางเรียงอยู่อย่างเป็นระเบียบโซนผลึกทองคำโซนยาโซนอาวุธโซนสมบัติวิเศษนานกงซือเหยาวิ่งตรงไปยังโซนยาจากกล่องหนึ่งที่มีป้ายยาพลังงานระดับเก้าหยิบยาขวดสีฟ้ายี่สิบขวดใส่ลงในเป้จากนั้นจากกล่องที่มีป้ายระดับแปดกล่องยาพลังงานหยิบยาขวดสีฟ้าออกมายี่สิบขวดใส่ลงในเป้เมื่อเห็นว่าในกล่องทั้งสองใบเหลืออยู่เพียงครึ่งเดียวเด็กสาวผู้รักความสมบูรณ์แบบก็เทยาครึ่งหนึ่งจากกล่องระดับแปดลงไปในกล่องระดับเก้าแล้วปิดฝากล่องตบมืออย่างพึงพอใจนานกงซือเหยาจากไปแล้วแต่นางหารู้ไม่ว่าที่ด้านข้างของกล่องยาพลังงานระดับเก้ายังมีป้ายติดอยู่ว่าเสบียงฉุกเฉินสำหรับนักรบครึ่งชั่วโมงต่อมา ณห้องพักในหอพักยาพลังงานระดับแปดเทียบเท่ากับผลึกทองคำระดับแปด หนึ่งเม็ดยาพลังงานในเป้เทียบเท่ากับผลึกระดับเก้า สี่เม็ดและผลึกระดับแปดอีกสี่เม็ดพอดีอีกทั้งยาพลังงานเป็นแก่นสารสกัดบริสุทธิ์ที่ได้จากกรรมวิธีทางเทคนิคพลังงานสามารถดูดซับได้โดยไม่ต้องหลอมรวมความเร็วในการเลื่อนระดับของพวกเราจะเร็วขึ้นมากเซียวเย่และหนานกงซือเหยาเฉิงปิงซีทั้งสามคนพลันโคจรพลังแห่งสัญญาหลังจากกลิ่นอายแห่งสัญญาปรากฏขึ้นอสูรรับใช้สองตนก็ปรากฏขึ้นในห้องนั่งเล่นอันกว้างขวางตนหนึ่งคือ มังกรเทพสีทองสามนิ้วที่ขดตัวอยู่กลางอากาศอีกตนคือจิ้งจอกขาวศักดิ์สิทธิ์สองหางที่นั่งอยู่บนโซฟาในระหว่างการฝึกฝน เมื่อยาขวดสีฟ้าถูกใช้ไปทีละขวดระดับพลังของทั้งสองก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วระดับเจ็ดขั้นต้นขั้นกลางขั้นปลายระดับแปดพลังภายในร่างของทั้งสองเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวอีกครั้งพลังงานปั่นป่วนดุจคลื่นยักย้ายในทะเลใหญ่ระดับแปดขั้นกลางระดับแปดขั้นปลายระดับเก้าบรรลุระดับเก้าแล้วจิ้งจอกขาวสองหางขยับเท้าเล็กน้อยพลังอันมหาศาลก็ระเบิดออกเกิดเสียงระเบิดดังสนั่นโซฟาที่บอบบางยุบตัวลงเห็นได้ชัดว่าใช้งานไม่ได้แล้วหางตาของเฉิงปิงซีกระตุกเล็กน้อยจากระดับเจ็ดถึงระดับเก้าพลังเพิ่มขึ้นมากกว่าสิบเท่านางยังไม่คุ้นชินกับพลังที่ระเบิดออกมาของจิ้งจอกขาวสองหางในตอนนี้มังกรทองสามนิ้วที่ขดตัวอยู่เบื้องบนก็กำลังควบคุมพลังของตนเองอย่างระมัดระวังมิฉะนั้นหากไม่ระวังอาจจะทะลุเพดานได้เพื่อไม่ให้สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องพักเสียหายเซียวเย่ทั้งสามคนจึงคลายร่างอสูรรับใช้กลับสู่ร่างมนุษย์ร่างมนุษย์จะสืบทอดคุณสมบัติบางส่วนของอสูรรับใช้หลังจากเลื่อนระดับขั้นพลังสมรรถภาพทางกายก็จะแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วยเฉิงปิงซีกำหมัดขาวนวลใบหน้างดงามของนางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกล่าวว่าตอนนี้ข้ารู้สึกว่าทั่วร่างมีพลังเหลือเฟือใช้ไม่หมดผายลมดังสายฟ้าทายหนักพุ่งดุจศร นี่แหละคือข้านานอกงซือเหยาชกออกไปสองหมัดอากาศเกิดเสียงดังกล่าวว่าหมัดเดียวข้าก็ล้มวัวได้ทั้งตัวเซียวเย่กำลังตรวจสอบหน้าต่างภารกิจของระบบภารกิจช่วงคว้าอันดับหนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยระดับประเทศทำให้คะแนนสอบโดยรวมของเมืองฐานทัพมังหยวนติดอันดับเมืองฐานทัพทั่วประเทศหนึ่งในสิบอันดับแรกรางวัลรางวัลใหญ่ลึกลับสุดยอดไร้เทียมทานภารกิจปัจจุบันภายในครึ่งเดือนอสูรรับใช้ทั้งสองเลื่อนระดับเป็นระดับเก้าสังหารอสูรปีศาจระดับปรมาจารย์สองตนรางวัลสมบัติวิเศษระดับกฎเกณฑ์อัญมณีเสวียนสมบัติวิเศษระดับกฎเกณฑ์อัญมณีเสวียนมีคุณสมบัติในการทำให้กฎเกณฑ์ที่สับสนสงบลงและปรับพลังงานโกลาหลที่เกินขีดจำกัดให้ราบเรียบตอนนี้ระดับพลังเพียงพอแล้วขาดเพียงอสูรปีศาจระดับปรมาจารย์สองตนด้วยกลยุทธ์ของอสูรรับใช้ระดับเก้า เอส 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 สองตนก็เพียงพอที่จะสังหารปรมาจารย์ได้เซียวเย่มีความมั่นใจเช่นนั้นพรสวรรค์ประเภทแนวคิดไม่ใช่สิ่งที่ดูถูกได้เสียงสัญญาณสื่อสารดังขึ้นเมื่อรับสายบนหน้าจอเสมือนก็ปรากฏร่างของหัวหน้าหน่วยล่าอสูรชีตาหัวหน้าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแล้วสีหน้าของเขาเคร่งขรึมเพราะครั้งก่อนพวกเราสังหารบุตรชายของราชาอสูรแห่งป่าอสรพิสมารที่ประจบสพลัดมารทำให้ราชาอสูรอสรพิษมารโกรธแค้นตอนนี้ราชาอสูรกำลังนำปรมาจารย์ทั้งแปดของอสรพิษมารบุกโจมตีเมืองฐานทัพหมั่งหยวนราชาอสูรยังได้เปิดใช้งานรังอสูรอสรพิสมารจวนจะทะลวงแนวป้องกันของเมืองฐานทัพหมั่งหยวนได้แล้วพวกเรากำลังต้านทานสุดชีวิตอยู่ที่แนวป้องกันสีหน้าของเซียวเย่เปลี่ยนไป